การผูกพันที่ท่านกำลังจะกระทำในช่วงเวลาถัดไปนี้นะครับเป็นการผูกพันที่สุภาพอ่อนโยนและเป็นสัมพันธภาพที่ก่อรากฐานบนประสบการณ์แห่งความรักใคร่ของทั้งสองฝ่าย
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน
สามีจงรักภรรยาของตนอย่างพระคริสต์ได้ทรงรักคริสตจักรและได้ทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักรนั้นเพื่อพระองค์จะได้คริสตจักรที่มีสง่าราศีไม่มีตำหนิมีความรักอันบริสุทธิ์อ่อนโยนสุภาพและเสมอต้นเสมอปลายครับ
และแล้วก็มีวันนี้ วันที่เราได้ร่วมทางกันในวันนี้ วันที่ฉันได้เป็นของเธอและนับต่อจากนี้ ว่าฉันจะดูแลเธอสัญญาไว้จากนี้ จะไม่ให้ใครมาทำร้ายเธอเพราะจากวันนี้เราจะเดินเคียงข้างกัน อาจจะเจอเรื่องราวมากมายนับร้อยนับพัน เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหวว่าจากนี้ไปเธอจะมีฉันจับมือกันให้รักนำทางเราก้าวไป จากวันนี้ ที่แท่นบูชาต่อหน้าพระบิดาและสักขีพยาน
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ว่าจะรักเธอ
พี่ตูนจะรักและทะนุถนอม
ตลอดไป จะไม่ให้เธอต้องคอยหวั่นใจ
จะรักใคร่ผูกพัน กับ ที่รัก
ไม่ว่าจะเผชิญสถานการณ์ที่ดีหรืออย่างไรก็ตาม
สัญญาคนดีมีฉันอยู่เคียงข้างกาย
อันขอสัญญาเช่นนี้ในพระนามพระเยซูเจ้า
เธอกอดเธอเอา
อาเมน
อาเมนค่ะ
ไว้ อยากให้เธอมั่นใจว่าฉันคนนี้
เวลานี้ผมเองในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าขอประกาศในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าบุคคลทั้งสองนะครับคุณตูมและคุณอันนะครับเป็นสามีภรรยากันแล้ว และได้ผูกพันกันด้วยพิธีสมรสอันบริสุทธิ์พระเจ้าทรงพันผูกท่านทั้งสองเข้าด้วยกันอย่าให้มนุษย์คนใดบังอาจแยกท่านออกจากกันนะครับ
ตลอดไปจะไม่ให้เธอต้องคอยหวั่นใจสัญญาคนดีมีฉันอยู่เคียงข้างกายเธอกอดเธอเอาไว้ อยากให้เธอมั่นใจ
จริงๆขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพี่
ว่าฉัน
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเตรียมชีวิตของพี่มาเพื่อหนู
ต ลอดไป
คือแม้ว่าหนูจะไม่น่ารักอะพี่อะจะกดหนูก็ได้ใช่ปะ
หากมีเรื่องราวให้เธอทุกข์ ฉันจะทำให้เธอ
แต่พี่บอกว่าพี่อะทำยังไงพี่ก็กดหนูไม่ลง
ได้อยากให้รู้ว่าเธอมีค่า
แล้วมันเหมือนแบบ
มากๆในหัวใจ
ทำให้หนูรู้ว่าพระเจ้าก็รักหนูแบบนั้นอะไรเงี้ย ใช่ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่ตุงมากๆนะคะ
ของฉันคนนี้ พอจากวันนี้เราจะเดินไปด้วยกัน
เมื่อแรกพบประสบเจอเธอนั้นแปลก
อาจจะเจอเรื่องราวมากมายนับร้อยนับพัน
แต่เธอแทรกเข้ามากลางใจผม อุปสรรคมากมายเข้าผจญ
เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่น
มีทั้งขมทั้งหวานสลับกัน
ไหว ว่าจากนี้ไปเธอจะมี
อยากให้หนูได้รู้ว่าพี่รักหนูนะคะ
ฉันจับมือกันให้รักนำทางเราก้าวไป จากวันนี้ ที่งานวิวาห์ต่อหน้าพระบิดาและสักขีพยาน ตูมจะรักอันตลอดไปจะไม่ให้เธอต้องคอยหวั่นใจสัญญาคนดีมีฉันอยู่เคียงข้างกายเธอก็เธอเอาไว้ อยากให้เธอมั่นใจว่าฉันคนนี้จะมีแต่เธอ ตลอดไป หากมีเรื่องราวให้เธอทุกข์ใจฉันจะทำให้เธอยิ้มได้อยากให้รู้ว่าเธอมีค่ามากๆในหัวใจ จากวันนี้ ที่งานวิวาห์ต้นหน้าฟ้าและสักขีพยาน ว่าจะรักกันตลอดไปจะไม่ยอมให้เธอหวั่นใจสัญญาคนดีมีฉันอยู่เคียงข้างกายเธอก็เธอเอาไว้ อยากให้เธอมั่นใจว่าฉันคนนี้จะมีแต่เธอตลอดไป หากมีเรื่องราวให้เธอหนักใจฉันจะทำให้เธอยิ้มได้อยากให้รู้ว่าเธอมีค่ามากๆในหัวใจ ของฉันคนนี้ ของฉันคนนี้ จะดูแลเธอตลอดไป จะจับมือกันจนถึง วันสุดท้าย ถวายเกียรติพระเจ้าครับพระเจ้า พระเจ้าอวยพรนะครับ